พี่มึงก็ไปเรียนสิ
ไหน ว้าย เนี่ย อุทนกับเมียวันนี้เหรอร้องแท้ร้องเจ็บ
โอ้ย
หนีหาย
อ่ะเดี๋ยวจะส่ง ลิงก์ YouTube ไปแล้วนะครับ เตรียมตัวเข้าดู
แม่ยังไม่ตื่น
กินไม่มี
เสียงใครเลยเนี่ย
ไม่มี
อ่ะ ส่งลิงก์ไปแล้วเข้าดูเลยเด้อ
มีว่าซ่าน
อะไรครูหาว่าใครถึงมัวตัวอะไร
<laughs> เฮ้ย คลิปนี้ลง YouTube นะ <laughs>
ครูมันไม่ชัดอ่ะ
เน็ตกระจอก
เน็ตกระจอกใช่
เน็ตแม่งโคตร
ของครูก็ชัดนะ ครูก็เปิดดูเหมือนกันเครื่องนึง
แต่แต่แต่หนูก็เข้ามาเดี๋ยวหนูก็เข้ามา
หนูก็ไปเลือกให้มันชัดๆเดี๋ยเลือกแบบ เอช ดี
มันต้องใช้เน็ตเยอะขึ้นไง
ไม่ก็ไม่ต้อง เอช ดี ก็ได้เอาแค่สี่ร้อยแปดสิบมันก็ชัดแล้ว
แป๊บนึง
แต่ถ้าอยากให้มันคมกริบหน่อยก็เอาสักเจ็ดร้อยยี่สิบ
เอาพันแปดเลยไหมครูหนึ่งพัน
เออถ้า ถ้าเน็ตถ้าเน็ตแรงก็เอาพันแปดเลย
เอ้ยชัดเจ๋วเลย
อืม นั่นแหละ แนนเข้ายังแนน
เข้าแล้วค่ะ
เออ สองคนก็พอ มา พร้อมยัง
ยัง
พร้อมแล้วค่ะ
มีการ
แต่รีบ พร้อมแล้วแต่รีบผมคืออะไรวะ
ยัง แม่งกูก็ตื่นสายใช่ป่ะวันนี้
เอารอพีคเลยเนี่ย
มันนี่ไม่สายตื่นเจ็ดโมงกว่า ตื่นมาได้เลข
เดี๋ยวนะไปหาข้าวกินตอนหิวข้าว
โอ้นี่เด็กได้ทุกวิชาเลยเนาะ ข้างหลังนอนหาของกินรีดผมอยู่นั่นน่ะ
พร้อมยังพีค
แต่กระเป๋า สัญญาณไม่ดี
อ่ะไปเลยนะข้อหนึ่ง ไปเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะ สิบสามส่วนสี่นะครับอันนี้เป็นเศษเกินเราก็ไม่ต้องทำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ อ่ะเราลอกลงมาเลย เศษสิบสามส่วนสี่แบบนี้ นะครับส่วนอีกอันหนึ่งเป็นจำนวนคละเราต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนคล้ายๆเมื่อวานเลยสองคูณไล่
ห้า
สองคูณห้า บวก
หนึ่ง
บวกหนึ่งเออ ทั้งหมดส่วน
หมดส่วนห้า
ใช่ โอเค อ่าลอกลงมาเลยเศษสิบสามส่วนสี่ คูณกับ อ่าอันนี้สองคูณห้าเป็น
สองห้าสิบ
สองห้าสิบบวกหนึ่งเป็น
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดส่วนห้าอ่ะทีนี้มันจะคล้ายๆเมื่อวานละ นะครับเราต้องตัดทอนนะครับ ให้เอาเลข
มา
ล่าง ตัวส่วนน่ะไปจับกับตัวเศษตัวไหนก็ได้อันไหนจับกันได้ ต้องตัดทอนก่อน
ห้ากับสิบสาม
แม่อะไรห้ากับสิบสามเนี่ย
ถ้าต้อง
โอ้โหใครเคาะอะไรนี่วะพี่
ไม่มีอะไรเขาเออ เฮ้ย
อ่ะพลิก
เดี๋ยวการสอบอีกสอง
อันไหนอันไหนจับคู่กันได้พลิก
ไปไป
สี่
สี่กับสิบสามไม่อ่าถ้าไม่มีนะครับเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยอ่าสิบสามคูณสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่
ไม่มี สิบสามคูณสิบเอ็ด
นะครับเอาสิบสามเนี่ยคูณสิบเอ็ด
สี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสามถูกต้อง ส่วนตัวส่วนเอาสี่คูณห้าเป็น
สี่ห้ายี่สิบ
โอเคถ้าตัดทอนไม่ได้นะครับเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยแล้วก็ตอบแค่นี้เองง่ายมาก
แล้วก็ตอบเลย
ใช่
แต่ว่าถ้าตอบเยอะกว่า
ใช่จะเยอะกว่าเมื่อวานนิดนึง
ที่นี่เหรอ
เอาก็แค่นี้เดี๋ยวไม่มีอะไรยากเลย
วะ
ถ้าตัดไม่ได้ก็
แล้วนั่นมีคนอยู่ในแรกสามสี่คนอีก
มีกี่คนน่ะ
ครูบีมีคนอยู่ในแรก
เหรอ ต้องลองพิมพ์
ใคร เปิดลำโพง
ฮะ
ใครเปิดลำโพงที่อันน่ะ
ไม่ได้เปิด
เสียงใคร
ไม่รู้
ไม่ได้เปิดนะอันนี้คือเสียงแล้วนะ
อ่ะข้อแรกเสร็จแล้วเนาะ
ค่ะ
ต่อไปข้อสองครับมา ข้อสองนี่อันนี้ต้องทำไหมนี่อันแรกนี่ห้าเศษสามส่วนเจ็ด อันนี้ทำห้าคูณอะไรครับ
ห้าคูณเจ็ด
ห้าคูณเจ็ดบวกสาม
สาม
ทั้งหมดส่วนเจ็ด
เรียนก่อนจ้ะ
อ่า ส่วนอีกตัวหนึ่งสี่สิบเศษสี่สิบสองส่วนสามสิบแปดอันนี้ก็ไม่ต้องทำ
เดี๋ยวกูหัวรู้แต่ทีนี้เงี้ยเขากินนี่อีแมวบ้า
ห้าคูณเจ็ดบวกสามเป็นเท่าไหร่
ห้าคูณเจ็ดบวกสาม ห้า สิบห้าบวกสามเป็นสาม
สามสิบแปดส่วนเจ็ด คูณ สี่สิบสองส่วนสามสิบแปด อ่าไหนจับคู่
ครูบีหนูเป็นเลขสองอะครู
อะไรนะ
หนูเป็นเลขสอง
เจ็ดกับสี่สิบสอง
อ่าเจ็ด
จับคู่
เจ็ดกับสี่สิบสองแม่อะไรครับ แม่เจ็ด เจ็ดอะไรเป็นเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดอะไรสี่สอง
เจ็ดหก
เจ็ดหก โอเค
เจ็ด
อ่ะเหลือสามสิบแปดกับสามสิบแปดเห็นไหมมันเลขเดียวกัน
เห็นค่ะ
ถ้าเลขเดียวกันก็เอาแม่สามสิบแปดเลยสามสิบแปดหนึ่งเป็นสามสิบแปดสามสิบแปดหนึ่งเป็นสามสิบแปดอย่างเงี้ยถ้ามันเลขเดียวกันก็ตัดเลยนะครับเป็นเลขหนึ่ง
เจ็ดสมมติที่
อ่ะทีนี้ลอก
โอ้ยยังจะผิดเล่มอ่ะ
อะไรนะ
เขียนผิดเล่ม
วายอย่าไปเขียนผิดเล่มดิเขียนเล่มถ่ายเอกสารครับ
เหวอไม่กินหรอเหวอมันตื่น
อ่ะ ทีนี้ด้านบนเหลือเลขอะไรกับเลขอะไรตัวเศษ
ด้านบน
เดี๋ยวไปดูด้านหลังก็ได้
อ่าเหลือเลขหนึ่งคูณกับ
หก
หก อ่าส่วนด้านล่างเหลือเลขหนึ่งคูณกับ
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งคูณกับหนึ่ง อ่าหาผลลัพธ์เลยหนึ่งคูณหกได้
หก
หก แล้วก็ส่วนด้วยหนึ่งคูณหนึ่งเป็น
หนึ่ง
อ่าทีนี้ส่วนหนึ่งเราไม่เขียนเราก็เอาแต่เลขอะไรนะครับ
เลขหก
เลขหกก็ตอบเลยหกแค่นี้ง่ายๆ
ครูครูครูอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลอกก่อน
โอเค
ครูอย่าเพิ่งหนูเพิ่งเติมเน็ต
<laughs> หนูเพิ่งเติมเน็ต ชีวิต น่าสงสารจริงๆอ่ะ โอเคเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วเนาะมาข้อที่สาม อ๋อเป็นจำนวนค่าทั้งสองอันเลยเราก็ต้องทำทั้งสองตัวนะครับอ่าอันแรกอะไรคูณกัน
เอา สองคูณสามบวกสอง
สองคูณสามบวกสอง ทั้งหมดส่วนสาม อืม อีกอันหนึ่งก็ต้องทำก็เป็นหนึ่งคูณสี่บวก หนึ่ง
หนึ่ง
โอเค ทั้งหมดส่วน สี่
หนึ่งสี่หนึ่ง
ไอพีกไอพีกจดถูกเล่มยังเนี่ยพีก
ถูกแล้วค่ะครูถูกแล้วถูกแล้ว
เออ
หนึ่ง
พี่กี้เวิร์พี่ลงเลย
สงสัยตื่นเช้าเกิน
สายเกินสายเกินค่ะครูสายเกิน
ภาพไม่ขึ้นอ่ะ
อ่ะสองคูณสามบวกสองเป็น
หกคูณสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด
เศษแปดส่วนสาม
ทำไมภาพไม่
อีกอันหนึ่งสี่คูณหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า เป็นเศษห้าส่วนสี่นะครับ อ่ะทีนี้อะไรตัดทอนกันได้จับคู่กันได้
สี่กับแปด
อืมสี่กับแปดแม่
แม่
ไม่สี่
สี่
แม่สี่เอาแม่เยอะๆเลยนะครับจะได้ทำทีเดียว สี่สองเป็นแปดสี่หนึ่งเป็นสี่สามกับห้าจับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะลอกบรรทัดใหม่เลยสองคูณห้า ส่วนด้วยสามคูณหนึ่ง โอ้เส้นเอียง
ครูบีมหนูดูใน YouTube นะภาพไม่ขึ้น
เอาก็ให้ดูใน YouTube เด็ก
ดูในไหนเนี่ย เหรอ
ให้ดูใน YouTube แต่ว่าต้องคุยกันใน ไลน์ไง
พอพูดกับคุณนั่งกินข้าวดูทำไม
<laughs> อะไรตัดกันได้อีกไหมนี่สองกับห้าสามกับหนึ่ง
ไม่มี ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วก็หาคำตอบเลยสองคูณห้าเป็น
ห้าเออสิบสิบสิบ
ส่วนด้วยสามคูณหนึ่งเป็น
สาม
ตอบเลยครับเศษสามเอ้ยเศษสิบส่วนสาม
คุณเป็นมึงหนุ่มเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เขียน
แนนเห็นยังเนี่ยใน YouTube เนี่ย
นะ
เห็นยังใน YouTube ครับ
เขียนแล้วดูเขียนนี้
เออ มีเครื่องบินบินผ่านด้วย
อะไรเนี่ยมึงดูแมวมันนะ มันนะ
ได้ยินเสียงเครื่องบินไหม
ได้ยิน
<laughs>
บ้านหนู
บ้านหนูบ้านหนู
พวก พวกเราก็ได้ยินกันทุกคนนั่นแหละมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
เครื่องบินก็บินบินก่อน
เออ
บินบินได้ทุกบินก่อนจะบินเลยตั้งนานเอาวะ
คืองงเหมือนกันว่า ทำไมต้องมาซ้อมบินช่วงนี้เออเอาช่างมันเถอะมาข้อสี่ครับ
เขียนไม่เสร็จ
ข้อ ข้อสามเสร็จยัง
ยัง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 
เดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะไล่แมวออกจากบ้านก่อน
อืม
ออกไปเหี้ยมาหน้าเข้ากูกินข้าวไหม
โอ้โหเสียงมันแบบว่า
โอ้
อะไรอะ
แนนข้อสามเสร็จยัง
ยัง
อ่าเดี๋ยวรอ
แต่ว่าหน้าหน้าที่ชอบ
ไม่
ที่มันลำบากใช่ไหม ไม่ให้ที่เรียนก็ต้องเรียน เขียนยังอ่ะ
จะบินไปเลยเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเลย
โอเคอ่ะข้อสี่ข้อสี่สองคูณอะไร
สองคูณแปด
บวก
แปดบวกสาม
บวกสาม อ่า ทั้งหมดส่วนแปด อีกอันหนึ่งก็
โอ้ยมาปะ
หนึ่งคูณสิบเก้า
หนึ่งหนึ่งข้าง
บวกห้า ทั้งหมดส่วนสิบเก้า
โอ้ย
สองคูณแปดบวกสามเป็น
สองคูณสามเป็น สิบเก้า
สิบอะไรนะ
สิบเก้า
อ๋อสิบเก้าได้ยินว่าสิบห้าตกใจ อ่าสิบเก้าส่วนแปดคูณกับ แล้วหนึ่งคูณสิบเก้าบวกห้าล่ะ
หนึ่งคูณสิบเก้าบวกห้าเป็น
สาม
หืม
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ส่วนสิบเก้า โอเค อ่ะอันไหนตัดทอนกันได้ครับ
แปดกับยี่สิบสี่ ใช่ไหมวะ
แม่แปด แปดอะไรเป็นแปด
แปดหนึ่ง
แปด
แปดอะไรยี่สิบสี่
แปด
แปดสาม
แปดสามอ่ะเหลือเลขสิบเก้ากับสิบเก้าอันนี้ทำไงนะ
เอา
เก้า
ห้าแม่สิบเก้า
อืมเอาแม่สิบเก้าหรือว่าตัดไปเลยก็ได้นะครับถ้าเลขเดียวกันตัดจะได้เลขหนึ่ง อ่ะหนึ่งคูณสาม
หนึ่งคูณสามเป็นสาม
ไม่ไม่ตื่นเลยนะขอแบบโทรศัพท์
อ่า หนึ่งคูณสามเป็นสาม
ไม่ตื่นเลย
ตัวส่วนก็เป็นหนึ่ง
ปิดประตูกูด้วย
แป๊บปีหนูยังไม่
เศษสามส่วนหนึ่งก็เท่ากับอะไร
ไปเร็วใช่ปะ
สามสอง
เอาไปเร็วเหรอนี่ว่ารอแล้วนะ
เร็ว
<laughs> เอาเหรอ หรือหนูมัวแต่กินข้าวอยู่ มันก็เลยเร็ว
ไม่
กินเสร็จแล้วเนี่ย
ว่าว่าจะคุยกับน้องนี่มัน
เลยครูบี
อ๋อ
ไหนนะไหนนะ
อ้าวไม่มีไร
สตอ
เดี๋ยวไปย้อนไปย้อนฟังดูก็ได้ พูดอะไรออกไปย้อนฟังได้หมด
แล้วก็ถามว่าทำไมสมัยนี้เป็นป่าแบบนี้วะ
อืม
เก้าส่วนแปด ไป ครูบีจะเพิ่งไปนะหนูยังไม่เสร็จ สิบสี่
ครับ
โอ้ ครับ แล้ว
ไม่ ยี่สิบสี่ไปเขียนสิบสี่
ตอนนี้มีคนรับชมตั้งหกคนเนี่ย ใครเนาะ ถ้าตัดครูออกก็เหลือห้า มีแนนมีพีคแล้วก็มีใครไม่รู้อีกสามคน สวัสดีทั้งสามคนด้วยนะครับที่อุตส่าห์ตื่นขึ้นมาเรียน สุดยอดมากๆนะครับ
ไอ้ลิคิดมันไม่ออกวะ
ส่วนอีกเจ็ดคนที่อยู่ในห้องเรา สงสัยยังหลับไหลอยู่ อืม ความจริงก็อยากฟังเสียงโตโน่สักครั้งหนึ่งเนาะในแบบไลฟ์สดอย่างเงี้ยเออ
ไอ้โน่มันมีไลน์ไหมนะครูบี
มันมี มันมีเฟซอยู่อะ
หนูดอกเบี้ยให้มัน
ถ้าตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดคนละมีคนเข้ามาอีกหนึ่งคน นะครับอ่ะข้อสี่เสร็จยังครับ
ยาย
ต้นดิน ด้วยอะไรอะไร ไม่รู้มัน
เสร็จแล้วบอกเด้อ
แรก
โอเคเสร็จแล้วเนาะ มา เหลืออีกสองข้อนะครับก็จบละวันนี้
แป๊บนึงที่แค่เครื่องบินไปก่อน
หนาวะ
อ่ะเดี๋ยวรอเครื่องบินบินผ่านก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเครื่องบินกำลังจะบินไปภูเก็ตเราต้องรอก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะอันแรกอันแรกอะไรคูณกัน
สองบวกสองบวกสาม
หนึ่งคูณสิบสองบวกสาม ทั้งหมดส่วนสิบสอง เอ
เดี๋ยวเรา
อีกอันหนึ่งล่ะอะไรคูณกัน
สี่คูณห้าบวกสี่
สี่คูณห้าบวกสี่
ครูไม่ที่ใครมาพิมพ์อะไรบ้าง
ไม่ได้พิมพ์อะไรเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ดีมีคนมาพิมพ์อยู่ว่าผม ผมดีผมไม่รู้อะไรแบบนั้น
ไหนดูอ่านก่อน ผม ก็ไอ้นัทไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไอ้นัทอันนี้จำได้ อ่ะทีนี้นะครับส่วนห้า
มันเข้ามาเรียนด้วยเหรอวะว่าจะไม่เข้ามาเรียน
มันเข้าแต่ว่ามันไม่ได้เข้ามาคุยไงมันเข้ามาดูอย่างเดียว มันมีคนแอบเข้ามาดูอะประมาณห้าคนอะ แอบอย่างเดียวเป็นพวกที่แบบซุ่มเงียบในมุมมืด
มันไม่อยากเข้าไง
อ่ะมาสิบหนึ่งคูณสิบสองบวกสามเป็นเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้า ส่วนสิบสอง คูณกับสี่คูณห้าบวกสี่
สี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ส่วนห้า
ไอแนนตอบคนเดียวที่เหลือเงียบ
เอาใคร
บอกกันเนาะ
ใครตอบคนนั้นก็ฉลาดเลยอ่ะ อะไรจับคู่กันได้
โอ้โหมันฉลาดฉลาดแล้วมันอยู่โรงเรียนมันเป็นอะไร
ควาย
ไม่ตอนอยู่โรงเรียนเพื่อนแย่งตอบไงไอแนนมันตอบไม่ทันไงตอนนี้ไม่มีใครแย่งมันตอบไงเข้าใจไหมพีค <laughs> เออ ตอนอยู่โรงเรียนแบบเตยมันก็จะแย่งตอบอะไรอย่างเงี้ยไอเปรมก็จะแย่งไงเออ
ไอเปมก็อยู่ไอเปมก็อยู่ในสายทำไมเปมไม่แยกตอบแบบ
เปรมมันเวลาอยู่บ้านน่ะจะแบบเงียบไง เราจะไม่ได้ยินเสียงเปรม
อยู่โรงเรียน โรงเรียนเราไม่ไหว
ป่านนี้มันแอบขำอยู่แล้วเนี่ยตอนที่ได้ยิน <laughs> เราจะมานินทาเพื่อนกันทุกคนเลยดีกว่าไหมโอ้ไม่เอาเดี๋ยวคลิปยาวมาอันไหนตัดกันได้ เดี๋ยวคลิปยาวมันจะ มันจะนาน อันไหนตัดกันได้ครับ
ไปต่อไป
สิบสองสี่
สองกับสิบสองกับยี่สิบสี่แม่อะไรครับ
แม่สอง
อ่าแม่สิบสอง
ได้สิบสอง
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่อ่ะเหลือห้ากับสิบห้าแม่อะไร
ห้า
แม่ห้า ห้าอะไรสิบห้า
ห้าหนึ่ง
ห้าอะไรสิบห้านะ
ห้า ห้าสามสาม
ห้าสามแล้วก็ห้าหนึ่งเป็นห้า โอเค ล็อกเลขลงมาสามคูณสอง
หนึ่งคูณหนึ่ง
หนึ่งคูณหนึ่ง ก็จะได้เศษหกส่วนหนึ่ง เนาะตอบอะไรนี่ข้อนี้
ตอบหก
ตอบหกเฉยๆนะครับโอ้ง่ายเนาะ ง่ายมากๆถ้าทำการบ้านเองตั้งแต่วันอะไรวันอังคาร นะครับ มันก็จะง่ายทุกวันเลย
เป็นค่ายขายของ
ผู้มีทำไมงานภาษาไทยมันเยอะแท้
ก็ ไม่ครูเอกเขาให้ทีเดียวสองอาทิตย์เลยไง
แม่งานคนเยอะ
พิมพ์ร่างอังกฤษจะได้เรียนวันไหน
วันนี้ครับเดี๋ยวครูส่งคลิปให้ครับครูติ๊กส่งคลิปมาให้ครูแล้วห้านาทีครับเรียนแค่ห้านาทีครับ
ไป แม่ยังไม่เขียน
อ่าสวัสดี
มันยาวไป
อีกห้าท่านที่ แอบเข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับอืม
มาแล้วปัญหา
เราเหลือข้อสุดท้ายแล้วตอนนี้ตอนนี้เวลาเก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ยเรียนแค่ครึ่งชั่วโมงก็จะจบแล้วนะครับอ่าสู้ไปด้วยกันมาข้อสุดท้ายเลย
เรียนมันนานจังเรียนกี่โต๊ะ
ข้อสุดท้ายหนึ่งคูณอะไร
หนึ่งคูณเก้า
บวก
หนึ่งคูณเก้าบวกหก
บวกหกทั้งหมดส่วน
เก้า
เก้า อ่าเชื่อเลยนะครับว่าทางบ้านบางคนอาจจะทำเสร็จไปแล้วแบบนั่งแบบ
เมื่อตุ๊กแม่
นั่งแบบกระดิกขารอแล้วว่าแบบทำไมเมื่อไหร่จะเขียนสักที
โอ้โหไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนเลย หนูก็ดูใครอ่ะ
อ่ะหนึ่งคูณเก้าบวกหกเป็นอะไร หนูก็ดูมาปางไงมาปางดีมากครับมาปาง สิบห้าส่วนเก้า คูณกับ หนึ่งคูณยี่สิบห้าบวกสองเป็น
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้า โอเคอ่ะทีนี้ตัดทอน
ยี่สิบห้าตัดกับสิบห้าได้
แม่อะไรครับ
ไม่ห้า
แม่ห้า
เก้าแต่กันเจ็ด
ห้าสามสิบห้าห้าอะไรยี่สิบห้า
ห้าห้า
ห้าห้า ต่อไปเหลือเก้ากับยี่สิบเจ็ดครับแม่อะไรครับ
แม่เก้า
แม่เก้าครับ
เก้า
แม่เก้า เก้าหนึ่งเก้าเก้าอะไรยี่สิบเจ็ด
เก้าสามยี่สิบเจ็ด
เก้าสามยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นอ่าลอกบรรทัดใหม่มาเป็นสามคูณสามส่วนด้วยหนึ่งคูณห้า
ทำไมพับเธอคนลงแขนไหม
สามคูณสามเป็น
สามคูณสามเป็นเก้า
อ่าสามคูณสามเป็นเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งคูณห้าเป็นห้าโอเคเสร็จแล้วต่อจบ
ก็ปากทำไมไม่ชัดก็ฟ้าทำไมชัดทำไม
แบบฝึกหัดหน้า
ไม่ไม่ไม่ชัดเพราะว่าต้องไปกดรูปฟันเฟืองครับต้องกดแบบ เอช ดี ครับ กด
แบบเห็น ของหนูพันแปด
ใช่
สามสามร้อยหกสิบเองนะครูบิ่ม
อืมสามร้อยหกสิบก็ชัดแล้วสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยของหนูสี่ร้อยแปดสิบ
เออสี่ร้อย
แปดเลยของหนูพัน
สี่ร้อยแปดสิบก็ก็ชัดพอแล้วไม่ต้องชัดกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าใครชอบแบบบาดตาก็ต้องพันแปดสิบ
หนูเนี่ยพันแปด
แบบฝึกหัดหน้าไหน
มันอยู่ที่ปกคลิปอะครับหน้าที่
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ
ยี่สิบเก้าสามสิบครับอยู่ในปกคลิปแล้วครับ โอเคเนาะเสร็จแล้วอ่ะการบ้านสองหน้านะครับทำ ยี่สิบนาทีก็น่าจะเสร็จแล้ว เฮ้ย นัดบอกว่าของผม สี่เค เดี๋ยวนะ คูณไลค์แค่ หนึ่งเค ไอ้นัดมันจะ สี่เค ได้ไง <laughs> มีการหยอกหยอกด้วยนะโอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวครูส่งภาษาอังกฤษให้ดูนะครับในกลุ่มแชทกับกลุ่ม ไลน์ครูติ๊กให้คลิปมาละห้านาที เนี่ย
แป๊บนึงขอย้อนไปดูข้อสอง
ครับเดี๋ยวก็ ก็ไปดูเองก็ได้มั้ง อ่ะ
สาม
เดี๋ยวเลื่อนให้ดูอ่ะ ถ้าไม่ทันก็ไปพอดเอานะครับเดี๋ยวปิดคลิปละเดี๋ยวคลิปมันจะยาว
สองห้า
คุณหนูออกแล้วหนูออกแล้ว
โอเค
ไม่ได้ไม่ทำข้อหนึ่ง
ขอบคุณที่ตั้งใจเรียน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ